ไม่ดีจะไปหาตังค์มาจ่ายเขาก่อนครับไม่เอาครับ
รอบจานรอบโลกเรามาอยู่กันที่ไต้หวัน ที่นี่เมือง New Taipei เมืองที่เต็มไปด้วยย่านเก่าแก่ และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ คุณเอและคุณนิรุตจะพาไปชิมขนมเขาควายทองคำที่ร้านคังซีส่วนครัวซอง ร้านเก่าแก่ซึ่งเปิดมาได้กว่า เจ็ดสิบห้า ปี หากคุณผู้ชมชอบทานอาหารและการเดินทาง นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเลยล่ะครับ
มาทำอะไรอีกอ่ะ
นี่ที่เล่าให้คุณนิรุตฟังคุณผู้ชมครับว่าจะมีอะไรที่เก่าแก่อีกหนึ่งอย่างหนึ่งสิ่งที่บอกว่าขายมานานแล้วก็คือเจ้าบ่อน้ำเนี่ยแหละไง
ขายขายน้ำขายน้ำบาดาลให้ดื่ม
<laughs> ไม่ใช่ นี่คือเจ้านี่
อะไรอ่ะปูปู
นี่ นี่
ก้ามปูหอยเสฉวน
อ่านว่าคังฉีชวนจินหยูนี่
ทางสีชวน ทางสีชวน จินหยูเจียวแปลว่าเขาทองคำ
เขาใช่เขาควายทองคำที่เราเข้าใจเลยก็คือเจ้าครัวซองนั่นแหละ
หืม
แต่เขาตั้งชื่อให้เป็นเขาทำให้เป็นรูปเขาควายแล้วมันเป็นเรื่องของความมงคลนี่อย่างน้องคนนี้ใส่
โอ้เขาควายทองคำ
เฮ้นี่เขาควายเพราะว่าเขาพยายามจะทำเจ้าครัวซองเนี่ยให้มัน
ให้เขามันสูงขึ้น
เหมือน อ่าไอ้โค้งขึ้นสวยงามขึ้น
ยาวกว่าครัวซองเล็กๆร้านนี้กี่ปี
ลักษณะนั้นที่บอกว่า ร้านเนี่ยจะนี่อันนี้อันนี้นี่หนึ่งเก้าสี่เก้า
คุณว่าเก่าอ่ะ อ๋อก็อ่อนกว่าผมสองปี
บรรพบุรุษเขาเลยมีความชำนาญในการจัดการเรื่องเจ้าแป้งสาลีพวกนี้แล้วก็อย่างที่บอกไต้หวันนี้เป็นแหล่งความหลากหลายทางอารยธรรมมากมายเจ้าครัวซองนี่แน่นอนฮะมีทั้งฝรั่งเศสมีทั้งฮอลันดา
แต่ว่าผมสนใจตรงนี้ว่า
ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ได้ด้วยอ๋อนี่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน ดี ไอ วาย คือ do it yourself นี่ประมาณนั้นเจ็ดสิบปีโดยประมาณนี้เขามีลูกหลานหลายคนนะฮะลูกหลานก็มีได้วิชาการทำครัวซองเจ้าของควายนี่ไปหมดเลยเขาแยกร้านออกมานะฮะแต่ได้สูตรเดิมของอากงอาม่ามาทำกันอยู่แบบดั้งเดิม
โอ้ อืม
original นี่ก็คือ
ยี่สิบสองบาท
ยี่ ยี่สิบสอง
หมายขอดูตัวเนี่ยตัวเอาตัวแบบดั้งเดิมเลยเมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้วเขาจะโรยงาขาว
เอ็นที ดั้งเดิม ขายแล้ว นี่ก็ยี่สิบสองบาทประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบกว่าปียังไงเจ็ดสิบกว่าปีตอนนี้ก็อย่างนั้น
ยี่สิบสองบาท อ่า
ปัจจุบันเป็นอย่างนั้นเลย
รสชาติมันเป็นยังไงมันเพี้ยนไปไหม
อ่า
เขาไม่กรอบร่วนปรับปรับปรับ เขาเหนียว และสิ่งที่เขาพัดมาเนี่ยมันไม่แตกกระจุย
อ๋อ ครับ
แบบที่เราคุ้นตามโรงแรมดีๆอ่ะพี่เอ๋ลองเอาคนละเขามา
ผมแล้วนะ คนละเขาเลย เป็นขนมปังนุ่มๆหอมๆทางด้านนอกก็มีความเกรียมของการอบของเขากรอบ
ครัวซองชีสใส่เนยแข็งเนยสดเขาจะทาเคลือบไปด้วยน้ำตาลนิดนิดหนึ่งถ้าเบื่อเป็นเนยแข็งแล้วก็เนยสดอย่างเดียวเนี่ย
อืม
มันจะดูเลี่ยน
อืม
แล้วก็แล้วก็รู้สึกค่อนข้างที่ว่า มันจะเป็นรสชาติจืดเกินไป
เขามีคุณสมบัตินี่
สีสวยขึ้นเห็นไหมเหนียวมากเหนียวมาก
คุณผู้ชมเขามีคุณสมบัติของขนมปังญี่ปุ่นเล็กๆคุณผู้ชมถ้าชอบทานเบเกอรี่ญี่ปุ่นนะฮะนี่เขาคล้ายกันมากพอญี่ปุ่นเขาทานทานขนมปังนิ่ม
เขาเหนียวมากเลยชอบมากเลย
นิ่มนิ่มนวลแล้วก็เคี้ยวง่ายๆนุ่มๆนะฮะแล้วก็รสชาติอย่างนี้เลย
ไอศกรีม
ก็เลยจะบอกว่าแปลว่าเราพอเรากัดไปคำเรารู้เลยว่าคนเมื่อเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยรับรู้ความอร่อยแบบไหนเป็นยังไง
เนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมได้ชม
และเจ็ดสิบกว่าปี
กลายไปเป็นแบบนี้แล้ว
กลายไปเป็นแบบนี้
เขาไม่ใช้ waffle cone ละเขาใช้ครัวซองหรือว่าขนมปังเขาควายทองคำเนี่ย
ครับ นี่ฮะ
มาใส่ soft ไอศครีมลงไปแทนไอศครีมก็เหนียวมากเลยเนี่ยผมว่าต้องอร่อยอ่ะ
โหรสองุ่น
ใช่ไหม องุ่นสีม่วง
องุ่นหรือลิ้นจี่อะไรก็ไม่รู้อะหอมดี อัน
องุ่น
อันนี้ เป็นรุ่นลูกแล้วนะฮะมาทำแล้วก็
อันนี้สามสิบบาท
เราก็มาดูกันเลยอันนี้จะมีไส้เนยนะคุณผู้ชมครับ เนยเนยหวานหวานเนยหวานหวาน
ก็เนยเนยถั่ว อันนี้ อันนี้อันนี้เสียบอ่ะ
ไส้ก็เหมือนไส้เจ้า butter ที่หวานหวานอยู่ในแครกเกอร์คุณผู้ชมครับที่อยู่ในแครกเกอร์ครับร้านหาไม่ยากคุณผู้ชมครับหัวมุมเลยมีบ่อน้ำอยู่ข้างหน้ามีคุณน้องใส่เขาควายเพราะแถวนี้ขายเจ้าขนมแบบนี้เยอะนะฮะหลายร้านแต่ร้านที่มีตำนานเจ็ดสิบกว่าปีเนี่ยผ่านมาคุณผู้ชมแวะมาครับซานเสียอูสตรีท
อืม อือฮึ
เต็มไปหมดแล้วตรงตรงนี้ใครจ่าย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องงั้นถ้าไม่ต้องผมไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ของอร่อยอร่อย มาลองชิมจากละชิ้นได้ยังไงต้องชิมเยอะๆไม่ต้องจ่ายตังค์หรอกครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวมีที่พักฟรีมีคนเฝ้าเราฟรีมีห้องน้ำให้อาบฟรีไม่ต้องทำความสะอาดด้วยครับไม่ดีเดี๋ยวไปหาตังค์มาจ่ายเขาก่อนครับไม่เอาครับ